มาอีกแล้วนะคะสำหรับน้องรีโว่ตัวสูงของเรานะคะคันนี้หล่อเท่แล้วก็ดุดันมากๆนะคะเครื่อง สองจุดสี่ ของเราน้องราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะได้เป็นตัว E รองท็อปของเราหล่อเท่แค่ไหนนะคะตามน้องนางมาชมเลยค่ะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะแล้วก็ล้อแม็กเดิมจากโรงงานภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถุงลมอยู่สามลูกนะคะตอนนี้เป็นเกียร์ห้า speed แล้วก็มาพร้อมโหมด Power Mode Eco Mode ที่สำคัญนะคะวิทยุเชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธตัว Android แล้วก็ iOS สามารถนะคะ กดวางสายรับสายได้ทั้งผ่านตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็ตัวนะคะวิทยุได้เลยแคปเปิดได้กว้างๆถึง เก้าสิบ องศาเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดตามหานะคะรีโว่แคปตัวสูงอยู่นะคะต้องไม่ควรพลาดน้องรีโว่สีดำคันนี้เลยนะคะค่างวดเพียง หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะที่สำคัญนะคะที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะออกง่ายอนุมัติไวแล้วก็ดันทุกเคสเลยนะคะแต่รถของเรานะคะอยู่บ้านน้ำพาทางออกไปอำนาจเจริญนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านใดสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ